สวัสดีครับ บ่าวภูไทสาวญ้อครับณบ้านสวน สุวิภาครับ บ้านที่ปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ผม พามาดู ผมได้ทำโคกใหม่ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะโคกก็คือผม ดึงดินนะครับดึงดินออก ดึงดินออกแล้วก็กลบดินเข้านะครับทำให้เป็น ดินร่วนนะครับ แล้วก็ ใส่ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ใส่ขี้หมูนะครับ แล้วก็คลุมด้วย คลุมด้วยหญ้าตัวนี้นะครับ ที่เราตัดนะครับ คลุมหญ้า ผมเช็คค่าดินแล้วนะครับ ดินตัวนี้อยู่ อยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หก หกจุดห้า นะครับตอนนี้ก็ กำลังปรับสภาพดินนะครับ ก็ จากหนึ่งอาทิตย์ก็ ยอดเดือนนะครับยอดเดือน นะครับ โดน โดนแมลงบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับตอนนี้ก็ให้เขากินบ้างนะครับ อ่า นี่ก็ยอดมานะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับก็เห็นผล ชัดเจนนะครับ ยอดเริ่มยอดแดงเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นลักษณะการทำโคกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป ส่วน การดึงยังไงนะครับใส่ปุ๋ยยังไง นะครับเพื่อให้ดิน ของโคกทุเรียนเรา ให้มัน ซึมน้ำได้ง่ายนะครับ ผมพามาดูนะครับ อันนี้เป็น ชะนีไข่ก็เหมือนกันนะครับ เห็นโคกข้างล่างใช่ไหมครับ เอาจริงดินตรงนี้ดินตรงนี้ มันจะต้องไม่แน่นนะครับเห็นไหมครับ มันต้องไม่แน่นนะครับ ต้องให้น้ำซึมผ่านได้เร็วนะครับ ต้นทุเรียนเราก็จะ เติบโตดีนะครับเติบโตดี นี่ก็แตกยอดแล้วนะครับ เป็นต้นเล็กอยู่นะครับ พามาดูนะครับ พามาชม นี่ โคกก็ลักษณะโคกก็ผมก็จะใส่พวกใบไม้ใส่อะไรนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย นะครับปุ๋ยคอกอะไรต่างๆนะครับใส่ เพื่อปรับสภาพดินนะครับเพื่อปรับสภาพดิน นะต้นก็จะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมกำลังจะปรับปรุงนะครับ อาจจะดินดินไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าได้เปลี่ยนเรียนรู้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาก็ มาติดตามมาดู เรื่องของการปลูกทุเรียน ผมพามาชมต้นที่ผมมีปัญหาอยู่ กำลังแก้ไขอยู่นะครับคือ คือโคกนี้นะครับเห็นไหมครับต้นซ้ายมือนี้จะ จะไม่ค่อยสวยนะครับ อ่า เป็นต้นคู่นะครับต้นนี้ก็ฟอร์มโอเคแล้วนะครับ อ่าแต่ตัวนี้ยังยังไม่ทำโคกนะครับพอใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก นะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเราเนี่ยครับ ใส่แล้วก็ยอดมานะครับยอดเริ่มแตกแล้วนะครับ นะครับยอดเริ่มแตก นะ อ่า ตัวนี้นะครับตัวด้านซ้ายที่ผมพูดก็คืออาจจะมีปัญหา อ่าจะเป็นเรื่อง ราก หรืออาจจะดินแน่นนะครับดินตรงนี้อาจจะแน่น นะครับผมก็ พยายามปรับปรุงอยู่นะครับเห็นไหมครับ ดินอาจจะแน่นนะครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ วันนี้ก็จะดึงใหม่นะครับแล้วก็คลุกกับ พวกเศษหญ้าพวกอะไรแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรไปด้วยก็เริ่มใส่แล้วครับตอนนี้แต่ว่า ผมว่า ปัญหาก็อาจจะเป็นต้นพันธุ์ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์ นะครับราก เดินไม่ค่อยดีนะครับนี่ นะครับก็ ถือว่าภาพรวมนะครับที่ทำโคก ปรับปรุงโคกใหม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ถือว่า ต้นทุเรียนก็ ฟอร์มดีขึ้นนะครับก็ ฝากไว้ครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกนะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ สามารถที่จะ ทำเหมือนเหมือนผมได้เลยนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งกันและกันนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ มีเคล็ดลับดีๆก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันครับสวัสดีครับ